อาหารสวีเดน สาวไทยในสวีเดน แตงกวาเราเอามาจากสวนมะละกอเราตากแห้งมาจากเมืองไทย
อืมโยมนั่งเท่ากันท่านน่ะ
โยมยังฉันที่หลัง
โยมนั่งเท่ากันเนี่ย
อันนี้อ่อมน้องงัว
อืม
อ่อมน้องงัว
ต้องให้พระกินก่อนโยมยังฉันที่หลัง
สุดยอด
อาหาร
ผู้ใดรู้ตัว
อร่อย
สวีเดน
ว่าเป็นพระก็ไปกินก่อน
เพื่อนร่วมงาน
ใหม่แล้ว
ถ้า
ใหม่รอบสองแล้วหนูไปเติมน้ำเมื่อกี้
ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่เอาหนูขวานะ ถ้าถ้าพี่ไม่เอาหนูขวานะเฮ้ยหนูไม่ได้หนูก็มีของหนูอยู่แล้วไง
มันสิสุกให้บ่ล่ะ เอ้ยบ่แม่นมันสิสุก มันสิยังให้บ่ล่ะแนวหนึ่งเฮามื้อนี้
เพื่อนร่วมงาน ที่สวนสวีเดน
อืมยังยัง
นี่เป็นไง
ของแท้ ขอทะลึง
ก็ได้บอก
ขอทะลึงชิมป่าเลยนะครับ เกือบได้แต่ว่าได้
ครับเลย
เอาเลย
อืม
กินแขกดีกว่าไปกินไข่ดีกว่า
เกือบได้แต่ว่าได้ อืม อร่อย
อืมกรอบ
เอา
อุ้ยอ่อมน้องงัวมาแล้ว
มาก
เลิศค่ะเลิศ
จัดให้รองเท้าก่อน
จัดไป
แล้วไป.